สบายดีทุกคนอยู่กับ2องนูพีพีนเซนแอเซนเก่าเซนเคยเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้แอดซิมาแนะนำการปรับหน้าจอของโปรแกรม AutoCAD 2007เนาะแบบ AutoCAD คลาสสิกหันจาก 3D เนาะคือมันเป็นแบบนี้เนาะเวลาเอาแบบตอนทฮาติดต่งางนะเฮาต่างเป็น 3D เนาะเอาบ่าต่างเฮาบ่ได้ต่างเป็นแบบเออ 2D หันเวลาเาเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บมันจะขึ้นแบบนี้เนาะ ระบาดนี้เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วบางคนหมักจะมีปัญหาคือบ่หูมองไปเปลี่ยนให้มันเป็นซองดีเนาะซึ่งในคลิปนี้แอดซิมาแนะนําเนาะทําเอ็ดแมนให้เฮาเลื่อนเมาหรือว่าเคอร์เซอร์เนาะไปทีหน้าต่างวิวเนาะหลัจากนั้นคลิกซ้ายเขาคลิกซ้ายเข้าไปเนาะหลังจากเัาคลิกซ้ายเข้ามาแล้วเนาะให้เฮาเลื่อนเมาลงมาเนาะมันจะมีซ d มวิวอยู่นี่เนาะเฮาคลิกซ้ายเข้าไปซ DV วิวนี่เนาะตึก ลลออลออห,หาาลังจากนั้นมันก็จะมีตัวเลือกอียงต่างๆอยู่นี่เนาะมันจะมีตัวเลือกออียงต่างๆให้เฮามาเลือกเอาตัวตนีงเนาะแถบตัวี่ซอมมันจะมีตัวเสียนคันเนาะฮาสามารถเลือกได้เลยว่าสิเอาตัวใดตัวใดแต่ในที่นี้ฮั่นส่วนล้ายหลแอๆมักจะใส่ตัวท็อปนี่เนาะให้เฮามาคลิกซายเขาท็อปเนาะตึ๊ดหลังจากนั้นมันก็สิเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้เนาะนาจอของเฮามาสิเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้จากนั้นให้เฮาเข้าไปคือเก่าเนาะเข้าไปวิวคือเกาเนาะคลิกซายเข้าไปตึ๊ด หลังจากน,านั้นเฮาเลื่อนเมาลงมาเนาะเลื่อนเมาลงมาห้าตัวคำสั่งตัววิซัวสไตล์ตัวนี้เนาะเวลาเฮาเมามาใี่ใส่เนาะเฮาคลิกสาย,สายปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นคำสั่งเอียงต่างๆอย่างนี้เนาะให้เฮามาเลือกเอาตัวทำอิทเนาะก็คือซองดีไวเฟมตัวน,น,นี้เนาะซองดีไวเฟียมตัวนี้เฮาเลื่อนเมาลงมาหลังจากนั้นเฮาคลิกสายเข้าไปเท่านัน้นเนาะตึก๊กเห็นบอกมันก็นสิเปลี่ยนเปลี่ยนตัวหน้าต่างโปรแกรมน,นี่กลายเป็นแบบนี้เนาะมันก็นสิได้แล้วเนาะซองดีเฮาก็สามารถเติมได้เลยเนาะแบบนี้เนาะ ก็สามารถแต้มแบบได้เลยนะที่แต้มในอะไรในอะไรตัวนี้บานนี้ถ้าสมมติว่าเฮาอยากเปลี่ยนมันไปเป็น 3D คือเก่าสามารถเปลี่ยนได้ดอกได้เนาะเฮาก,ก็เข้าไปมองเกา่าเนาะเข้าไปมองวิวเนาะคลิกซ่าเข้าไปตึกหลังจากนั้นเฮาไปเปลี่ยนมองตัววิชวลสไตล์เลยก็ได้เนาะไปเปลี่ยนตัววิชวลสไตล์ตัวนี้ไปเปลี่ยนเป็นจาก 2D งดีไวฟ์เฟมเนาะเปลี่ยนเป็น 3D มดีไวฟ์เฟมี่ก็ได้เนาะหรือว่าสิไปเปลี่ยนเป็น 3D ตวัวเฮดเลนี่ก็ได้เนาะ เบิ่งเอสีเปลี่ยนเป็นซามดีววเฟรมเนาะคลิกสายเข้าไปตึ๊ดผมบอกมันก็สิเปลี่ยนมันเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะจากนั้นเฮาอยากให้ตัวนี่นะตัวแกน x แกน y หรือว่าแกน z ซ็ตเนี่ยมันมันมาขึ้นคือเก่าเนาะเฮาก็เข้าไปมองเก่าเนาะเข้าไปมองวิวคือเก่าคลิกสายเข้าไปตึ๊ดหลังจากนั้นก็มาเข้ามอง 3D view นี่เนาะจากนั้นให้เฮาไปคลิกตัวทางลุมนี่เนาะแถวสุดท้ายเนาะมันก็สิมี S W แล้วก็ S C เป็นอย่าง N E N W เนาะเฮาก็สามารถไปคลิกเอาเนาะเฮาสิเลือกเต็มแบบแบบได้แบบได้เนาะ เบื่องเอสิเลือตัวเป็น sw ตัวนี้เนาะขิกซาเข้าไปตึ๊กเทือนึงเห็นบ่มันก็นสิดีด่เนาะมันก็นสิีด่มาคือเก่าเนาะเฮาก็สามารถไปเปลี่ยนไปเป็นสองดีสมด้ด่มองหนันเนาะตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนหน้าตาการแต่งแบบของโปรแกรม auto cad 2007แบบ auto cad classic เนาะสามารถเปลี่ยนได้แบบนี้เนาะ สลับคลิปนี้กับซิมีแต่ซันนีนะได้กบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเ,ะเพื่อจะมาพาดคลิปต่อไปสลับคลิปนี้ไปละสบายดี